สเสือเปิบใจเราจะไม่ทิ้งเลยหนูจะไว้หนูจะไว้ยังไงหนูจะไม่ทิ้งเลยจะเอาเก็บไว้ยังไงหน,นูก็จะนอนกอดทั้งคืน <c oughs> เป็นตัวแทนของพี่เขาอโ,โอ้ยไม่เป็นปากเป็นเนาะได้ไดแล้วก็ขอพวนไี่หอเต่าเถียม สวัดสดีจังบาทนะครับเจ้าดีไว้หมอนเหตุดีเว้นะครับก่อนอื่นก่อนใดขอกราบสวัสดีพี่น้องนะครับที่อยู่ทางอุดอรธานีพร้อมกับพี่น้องที่เดินทางมาจากกทมทุกท่านเลยนะครับที่มาให้กำลังใจหมอลําเจียงมีหกโน่งพงศกรในวันปิดฤดูกาลปีที่5นะครับแล้วก็พ่อกันไม่อีกเชียนึ่งอีเมเดอร์วันที่3ตุลาคม2 0 0พ 568หมอลําเสียงวิหกนะครับพร้อมกับหมอลําอลังการโชว์นะครับเปิดวงวันที่ยีกันยายนสอง8ัห้าอบคปดุณกำลังใจจากพีจากนนองสุขผูทสุคนครับเพะมือนพระกูปิดไหมอีกเนี่ยเปียงปิดได้ยังปิดวงนี่แหละกูรู้สึกว่ามากกับการปิดวงเหรอล่ะเพแ่นเน่ก็มากอยอ่เพแม่กูบอกว่า ขอคำขอบคุณแบบใหม่พัชรีพะนะขอบคุณเพื่อนนะกูเห็นเจ๊ไดวเอาอดวางแล้วจังดีเห็นแอลกูกับบอมี่บาดนี้เอาเอาสีไปาไหนมึงถือขางนี่กางฟูวมาถือขางนี่อันเียอะมากเยอะเยอะหนี่อยจะได้จะว่ากูหายใจบบ้าฟ้องที่หลีมืออื่นขันแจ๊กค่าตัวเย้าพวกนี้่อยล่ะไปยัง ขั้นแกว่าน่าจะใส่ไม่ได้ใส่ง่ายนะโอ้ยเนาะเอาขอบคุณขอบคุณแม่กูก่อนเนาะขอบคุณมะนาวขอบคุณแม่อ้อยนะครับขอบคุณค่ะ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 เฮ้ยเป็นมือขักเนาะขอบคุณเจ๊มะนาวประตูน้ำขอนแก่น คนที่สวยเซ็กซี่ที่สุดในประตูน้ำคอนเสิร์ต้องเจมานาวมาดิมามาโอ้มาแต่จีตอย่ามาแต่จีตร่างกายมาจิตร่างกายมากพอไวร่างกายมากพอไวเพราะเมาแล้วเพื่อนสาวขอบคุณมากขอบคุณแม่อ้อยออสเตรเลียนะครับขอบคุณคุณพ่อสมคิดคุณแม่อลิสาขอบคุณแม่เต้จีลาพรฮ่องกงด้วยครับขอบคุณพี่น้องสุพุทุกคนที่แม่กำลังใจหมอลําเจียงหกในคำคืนนี้นะครับอัน เดี๋ยวให้ลูกหลานในน้ำตัวก่อนเริ่มต้นจากน้องกังฟูสวัสดีครับผมน้องกังฟูนัตภูมิครับลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อเภอโนดสังจังหวัดน้องบัวลำพูครับสดสดน้องกังฟูนะครับกังฟูครับน้องกังฟ,งงฟูเอาอีหละ่ะสาวมอลําอลังการโชูทีมงานเดียวกันกักบกำนันเพ่ในน้ำตัวในะลูก สวัสดีค่ะน้องใบบุญมอล่ำมะล่งการโชวค่ะลูกหลานชาวจังหวัดการสินค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้น้องใบบุญในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณมาลัยจากม้านฮักน้องใบบุญจากยุโรปด้วยนะคะแล้วก็อ่า ข้อดอกไม้ข้อดอกไม้สวยๆจากยุโรปเช่นกันนะคะป้าเกิดเมื่อวานนี้มีอดชอบดอกไม้จากยุโรปผู้ใดให้อีลาก็ขอให้กลับไปลอยเท่าพันเท่าเลยเด้อจ,จ้าจ้ารักอีลานิดๆแต่รักนานๆนะคะอ่อนซ้อนสาวใบบุญง่ายขึ้นมากอ่ะสิเป็นนักเอกยุบมอลล์มาล้างการโชว์ผุหละเด้อพี่น้องเด้อฝากหมอลล์มาล้างการโชว์นะครับได้เป็นได้รอกันไทยล่ะเนี่ยยน่อยยุ่มอยู่ย่ำอย่างเงี้ยเนี่ย ปวดหลังมันเป็นทั้งในลูกอาการเบาสู่ฟังดูหนักค่ะเออ่ว่าก็ดีใจค่ะเออค่ะสวัสดีค่ะน้องอาไอักุณาพนเสียงวิหกค่ะลูกร้านพิ้องอำเภอโกสุมพีไซจังหวัดมหาสารคามค่ะอีลาก็ขอขอบคุณของฝากของต้นจาก ของต้นพ่ะนะจ้ามาด่าได้เบิร์ตแล้วลูกกล่องซูมจากพี่อ่พี่ซื้ออะไรนะคะโอ้ยมีอะไเจ้รนองแบบนี้กระเด็นตีเบสจังแล้ว ขอบคุณกองสุ่มจากพี่โมเม้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณบ้านพี่แพรสุขขูสุคนเด่นนะคะบ้านเจ้าของขอบคุณนุนอีบ้านไหนนห่ขอบคุณมาเลยจากบ้านฮักบอสน้อยอายอนะคะแล้วก็ขอบคุณมาเลยจากบ้านอายตาบ้านอายตากลมพ่อจ๋าหน้ามนคาและเออแล้วก็จากแม่นีจากแม่นีค่ะแล้วก็เออลาพ่วงแม่สนมแม่สนมแม่เลด แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากแม่ฮักสารคามจ้าแล้วก็นางงามเทศยังไม่หมดนะคะใครอีกล่ะเออถึกแล้วเออถึกแล้วโอโอเคแล้วแล้วก็ขอบคุณย่าพลจ้าขอบคุณแม่บุพาขอบขอบคุณเออมือนส่องก็บ่แล้วหรอกกูณวะเดี๋ยวขอบคุณแม่บีแม่บีค่ะ ขอบคุณมาลลยทุกพวงเลยนะคะมาลล่พวงใด,ด,ดที่อีหล่าบ่ได้เอ,อ้ยซื้ออีหล่าก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ําใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณย่าต๊อบสายไหมด้วยค่ะขอบคุณแม่ต๊อบสายไหมด้วยครับขอบคุณแม่เมืม่อ,อ,อ,อมาลลยเตรียมคอก็ว่ามาลลยเตรียมคออยู่ <S S S ค่ะแต่มีอันหนึ่ง <S S อันไหนมีคนที่เขาฝากมา <S S S ใครคะผู้บ่าวขอนแก่นอ ผู้เบาขอนเกนวันนี้ไปอัดเสียงอยู่ย่าโสธรมาไม่ได้ได้ยังลรืมมให้เขาก็เลยฝากช่อดอกไม้แม่ผู้สาวซ้ำน้อยขอบคุณช่อดอกไม้จากออบอสตุย้ยชินวัตรรัตนสิทธิ์อินตาทยราชครับขอบคุณช่อดอกไม้จากพี่ตุ้ยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณลุงโต้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเเขินเออษเปิบใจเราจะไม่ทิ้งเลยหนูจะไว้หนูจะไว้ยังไงหนูจะไม่ทิ้งเลยเออจะเอาเก็บไว้ยังไงหนูก็จะนอนกอดทั้งคืนเป็นตัวแทนของพี่เขาโอ๊ย แม่แปากเป็นเนาะได้ไดแล้วก็ขอขอบคุณแม่แม่ในลฟ์สดขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงแล้วก็ขอบคุณแม่แม่หน้าเวทีด้วยนะคะครับขอบคุณไม่หมดต้องขออภัยครับขอบคุณแม่พลอยขอบคุณแม่ปุ้มด้วยนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับเมื่อนี้ขออภัยพี่น้องแฟนเพลงเละจากหน่อยแต่ดีใจที่พี่น้องยังอยู่นะครับกับหมอลำเสียงมีโกอยู่น้ำกันสอดแจงขอเสียงคนที่อยู่สอดแจงในเร็ว ห้ามนี้ไปไหนนะวันนี้จะไปจอยหน้าเวทีคัุณยาคะคะว่าไงคะขอพูดอีกคำหนึ่งได้ไหมคะวม่าไงคะคะ่ะอีลาขอขอบคุณแม่แม่เอฟซี FC สุขูสุขคนพอ่พอพ่อเอฟซีสุขูสุขคนที่คอยซัพพอตอีลามาตลอดระยะเวลาเกือบสองปีคะ่ะขอบค<า>ุณขอบคุณที่ฮักแพ่งอีลาขอบคุณที่เอ็นดูอีลาด้วยคะ่ะคำพูดนี้ไม่ได้แต่งให้นะคะนางพูดเองคะ่ะ อันชอดอกไม้ว้างบ่ได้บอกพื่อนจังใดกดอดซ้ำน,นี่กับซ้ำนี่ดูสูบม,มึงเป,ปเลี่ยนบ๊อเพสเนี่ยงซ้ำนี่กับซ้ำนี่เปนี่ยงสะอ่อนหลายผู้บ่าวฝากชอดอกไม้ไหมสะอ่อนหลมมายกับธรรมดาถ้าใส่ใหญ่ขึ้นมากกวเห็ใใุจังใดกูถามดูเอาวัยร<อ>ุ่นเออธรรมดาเออขันรุ่นจังกูนี่พ่อว่าดีเจ้ามันลืงแล้วเมี่ยงมันความเขินแล้วมันเหมือนความสิขินแล้วสำหรับเจ้าไม่ สำหรับเจ้าในนี่เขาได้ดอกช่อดอกไม้เขาเขินเป็นธรรมดาเ,ออเจ้าฟากขอดอกไม้จันเจ้าก็ว่าเขินก็ับี่บอกอไปทั่วทีมทั่วแดนสิมาฝฟ้าดอกไม้จันเขินอยังโว้ยปอไปทั่วเนาะไปสรุนแต่คอยเป็นไม่รุนคอยกันเพื่อสิละแต่ว่ากูกัอยากไายน้ำดิ้ดิออยที่หนึงฉันก็อะไรนะเขาทางทีมงานละตาลาสินมาเป็นบอ,อฉันก็รู้สึกว่าเออดีใจแต่ว่าอเพิ่นอีกช่อหนึ่งไม่ฉันเป็นแบบจัดขึ้นแยกกันดอกไม้นี่แหละธรรมดาเขาใส้แต่บัดนี้ มีชอดออกใหม่มาปั๊บบอดตุยรัตนาสินพนะว่าแม่มาของหลานกูคักเด้อว่าสนอตอนซ่อนอยู่ดอกเนาะอ,อยากได้อกครับบอกพอ่<ม>พอบีพ่อบีบอดจะให้ลูกสาวมีแฟนตอนไหนนี่ยังไหนบอกอเห็นบปละ่ะเห็นบปละ่ะเห็นบปล่้พ่อพ่อไม่เข้าใจวัยรุ่นน่ะ <laughs> ยูห้หอดเตยล่าด้จาบ้านบ้านบดน้อยแล้วก็บ้านพี่แฝวนะคะยูห้หอดเตยล่าด้จาเอออย่าน็อกก่อนนะคะแม่แม่แมน่าเวทีก็อย่าน็อกก่อนนะคะ <laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ <c oughs> ขอบคุณกับลังใจขอบคุณตลอดระยะเวลา2 0งางานที่เราออกเดินสายนะครับกับพ <c oughs> ี่นองกับให้กันตอนรับเป็นอย่างดีกับมอลลัเสียงมีหกและฤดูกาลหน้า งานท็อปฮอตฮอตสองร้อนะครับแต่ตอนนี้เรามีสะสมไว้ฤดูการหน้าแล้ว170งานกับหมอลำเสียงมิหกขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านนะคร<อ>ับที่ให้โอกาสหมอลำเสียงมิหกได้นะครับไปรับใส่พีรับใส่น้องร้อยกิ๊ดซิปเลยตีเีเออพอไปได้ะไป,ปะไปนังพอพอไปร่างการช่วยอ,อะไรบางคนยุ่นหนี่ึ้เขาเลยบอไว้ไปตัดสินใจมาตีแปลร่างการช่วยเราต้องไปน้องลุกเนาะมีสามงานจะใส่ใส่หัวรถเข่า อาล้งการโชว์ตอนนี้20กว่างานแล้วมอล้ำตังไม่20กว่างานมันถือว่าโยกโปเลยแม่สิบกว่างานน่ะยกโปเวลาเก่าเดือนพม่ได้ไปล้ำเดี๋ยวพี่น้องกระจังไม่อยากบนโทัถามสูมือพี่น้องทั้งสีสะเก็ดกรโท้มาพี่น้องทั้งนองคายกรโท้มาเจ้าแกเปล่าน้ำเพลินไหลบนจิตประจังเอาก็ระเป๋าไหลได้สองแสนตนตนเจ็ดพันแปดพันก็พอแล้วนี่สิกระวาเนาะบอกไปตัวเตียบตัวเด่นนะครับเอาบัตรที่นี่ นะ <PM S 2> <stars> ครับเป็นคิวของศิลปินพระเอกนางเอกนะครับจะอะไรลูกมันจะล้มอ่ะมันจะล้มโอ้ยหนูเหยียบเงินน้อมันก็จองคอสิลูกโอ้ยโนขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะมันเหมือนอะไรนะเทเลทับบี้เลยนะลูกเหมือนบีหนึ่งบีสองยังไงก็ไม่รู้นะฝากแน่พ่อญ่แพร่โอ้ยหัวไอ้นูเลยเหยียบอ่ะนะครับคุณย่าคะยกฮะ มาเลยขาดถือเอาลูกพ่อหนูขอขึ้นขาดซิซิขึ้นพ่อไปเก็บหลังเวทีหน่อยขาดก็ขึ้นไม่ไหวเออนั่นเอาให้พ่อละเออนั่นละเออนนั่ละไอไอกำขึ้นแล้วพ่อก็แกะของลูกซื้อเราจากสามกลมนะเดี๋ยวจะมาชิมด้วยขอบคคุณ่ะพ่ออย่าลืมแกะไว้จากสามกลมนะพ่อเดี๋ยวจะมากินด้วยลูกกินเราไม่เปลี่ยนให้ลูกนอน เออเอานะครับพี่น้องครับบันี้